สวัสดีค่ะ ช่องเลขหวยไทยลาวนะคะ คลิปแรกนะคะที่ลงของเดือนตุลาคมเป็นชุดของ สาม ตัวท้ายหวยลาวนะคะ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ตรงกับวันหวยออกของรัฐบาลไทยนะคะ ชุดแรกเลยที่เราลงมานะคะ จะประกอบด้วย สาม สูตรเหมือนเดิมนะคะ โดยพื้นฐานของเรา เราคิดจากสูตรเป็นหลักนะคะ แล้วก็สูตรตัวเลขที่ได้เนี่ยก็จะมาจากสูตรมีที่มาที่ไปนะคะ แจ้งด้านซ้ายมือ สูตรไหนที่ชอบ สูตรไหนที่คิดว่าจะไปต่อนะคะ สามารถเก็บเอาไปใช้ได้ โดยสถิติที่เรานำมาให้ดูในแต่ละงวดนะคะ ก็จะมี สาม งวดบ้าง สี่ งวดบ้างสลับกันไปนะคะ แต่บางสูตรมีตัวเลขที่ย้อนหลังมากกว่า สาม งวดอยู่แล้วนะคะ บางสูตรก็ สาม บางสูตรก็ สี่ บางสูตรก็ ห้า หก เจ็ด แปด ก็มีนะคะ แต่เราตัดจับชุดมาให้เนี่ยที่ สาม งวด ก็จะเริ่มคำนวณนะคะ ยี่สิบเอ็ด กันยานะคะ มาดูสูตรก่อน สูตรที่หนึ่งเนี่ยใช้หลักพันนะคะ บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยเก้า สูตรที่สองนะคะ จะใช้หลักพันคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ คูณด้วยสาม บวกด้วยสอง สูตรที่สามนะคะ ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ คูณด้วยสามนะคะ สามสูตรตามนี้ ตัวเลขนะคะ มันคำนวณจากหวยย้อนหลังนะคะ ก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อน เพราะว่าตัวเลขที่เอามาให้ดูเนี่ย มันต้องจัดให้มันเข้าทุกงวด แต่ว่าชุดต่างๆที่ตัวเลขที่ได้ออกมา เราพยายามคัดจากตัวเลขที่เป็นเลขเด่นๆของงวดนั้นนะคะ แล้วก็ปักหลักให้ในงวดสุดท้ายเหมือนเช่นเดิมนะคะ ตัวเลขที่ใช้ใครที่เอาไปใช้นะคะ ต้องใช้ดุลยพินิจในการเลือกนำไปใช้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณจากสูตรที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักพันก็คือเลขเลขแปด บวกด้วยหลักสิบนะคะ คือเลขหนึ่ง หลักหน่วยนะคะ คือเลขสาม บวกด้วยเก้า แปดบวกหนึ่งได้เก้านะคะ เก้าบวกสามได้สิบสองนะคะ สองบวกกับเก้าได้เท่ากับสิบเอ็ด สูตรที่สอง หลักพันคูณด้วยสาม แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ หลักร้อยคือเลขสี่ หลักสิบคือหนึ่งคูณสามได้เท่ากับสามนะคะ บวกกับสอง สี่บวกสี่ได้แปดนะคะ แปดบวกกับสามได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้เท่ากับสิบสาม สูตรที่สามนะคะ ใช้หลักหมื่นคือเลขสาม บวกด้วยหลักพันเป็นเลขแปด หลักร้อยคือเลขสี่ หลักสิบนะคะ คือเลขหนึ่งคูณสามได้เท่ากับสาม สามบวกแปดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า ห้าบวกสามได้เท่ากับแปด เราได้ตัวเลขที่คำนวณออกมานะคะเป็น หนึ่ง สาม แปด ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ ออกเป็น หนึ่ง สาม แปด ในงวดแรกนะคะ ที่เราคำนวณตรง หนึ่ง สาม แปด เลยนะคะ มาดูงวดวันที่ ยี่สิบสาม กันยานะคะ งวดที่สอง สูตรแรกหลักพันเป็นเลข ศูนย์ หลักสิบนะคะเป็นเลข สาม หลักหน่วยนะคะเป็นเลข แปด บวกด้วย เก้า สาม บวก แปด ได้เท่ากับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก เก้า ได้เท่ากับ ยี่สิบ ก็ได้เป็นเลข ศูนย์นะคะ ตัวต่อไปหลักพันของเราคือเลข ศูนย์ คูณ สาม ได้เท่ากับ ศูนย์ หลักร้อยคือเลข หนึ่ง หลักสิบคือ สาม สาม คูณ สาม ได้เท่ากับ เก้า บวกด้วย สอง ใช้ หนึ่ง บวกกับ เก้า ได้ สิบ นะคะ สิบ บวก สอง ได้ สิบสอง ได้ สิบสอง นะคะ ได้เลข สอง ออกมา สูตรที่สามนะคะ จะเป็นเลขหลักหมื่นก็คือเลข หก บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อย หลักสิบ คูณด้วย สาม สาม คูณ สาม ได้เท่ากับ เก้า ใช้ หก บวก หนึ่ง ได้ เจ็ด นะคะ เจ็ด บวกกับ เก้า ได้เท่ากับ สิบหก ในรอบนี้นะคะ เป็นตัวเลข ศูนย์ สอง หก วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ออกเป็น ศูนย์ หก สอง เนาะ เสียดาย เพราะว่าตรงแค่หลักร้อยตัวเดียว หลักสิบกับหลักหน่วยอันเนี้ยสลับตำแหน่งกันนะคะ มาดูงวดที่สาม ยี่สิบสี่ กันยานะคะ ได้ตรงหรือเปล่า สูตรที่หนึ่ง หลักพันเป็นเลขห้า บวกด้วยหลักสิบนะคะ เป็นเลขหก หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขสอง บวกด้วย เก้า ห้า บวกหก ได้เท่ากับ สิบเอ็ด บวกสอง ได้ สิบสาม สาม บวกเก้า ได้ สิบสอง ตัวต่อไปหลักพันคือเลขห้า คูณสาม ได้เท่ากับ สิบห้า หลักร้อยนะคะ เป็นศูนย์ หลักสิบคือเลขหก คูณสาม ได้เท่ากับ สิบแปด บวกด้วยสอง ห้า บวกแปด ได้ สิบสาม นะคะ สาม บวกกับสอง ได้เท่ากับห้า ตัวสุดท้ายหลักหมื่นคือเลขศูนย์ หลักพันคือเลขห้า หลักร้อยเป็นศูนย์ หลักสิบคือเลขหก คูณสามได้เท่ากับสิบแปด ศูนย์บวกห้าได้ห้านะคะ ข้ามไปเลยห้าบวกแปดได้เท่ากับสิบสาม เราได้เป็นชุดสอง ห้า สามนะคะยี่สิบแปดกันยาผลที่ออกก็คือสอง ห้า สามนะเราได้สอง ห้า สามอ่ะอันนี้ตรงเลยนะคะทั้งสามตำแหน่ง ก็บอกแล้วนะตัวเลขมันย้อนหลังนะเราคัดจากสูตรที่ดีๆของเราให้เลยนะคะ จับมาเป็นชุดเลขตัวเดียว วันที่ยี่สิบแปดนะคะตัวที่หนึ่งเนี่ยใช้หลักพันรอบนี้เป็นเลขสาม หลักสิบคือเลขห้า หลักหน่วยนะคะเป็นเลขสามนะแล้วก็บวกด้วยเก้า สามบวกห้า ได้เท่ากับแปดนะคะแปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกกับเก้าได้เท่ากับยี่สิบนะคะใช้เป็นเลขศูนย์ ตัวต่อไปนะคะเป็นหลักพันก็คือเลขสามคูณสามได้เท่ากับเก้า หลักร้อยรอบนี้คือสอง หลักสิบคือห้าคูณสามได้เท่ากับสิบห้า บวกด้วยสองคงที่นะคะ เป็นเก้าบวกสองได้เท่ากับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหกนะคะหก บวกกับสองได้เท่ากับแปด ตัวสุดท้ายนะคะใช้หลักหมื่นก็คือเลขสี่ หลักพันคือสาม หลักร้อยคือสองนะคะหลักสิบคือห้าคูณสามได้เท่ากับสิบห้า สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกกับสองได้เท่ากับเก้านะคะเก้าบวกกับห้าได้เท่ากับ สิบสี่ ชุดตัวเลขที่เราคำนวณออกมาในรอบนี้เป็นตัวเลขศูนย์ แปด สี่นะคะ ทีนี้อย่างชุดนี้เนี่ยสถิติย้อนหลังนะคะโดยปกติแล้วชุดนี้ งวดแรกเนี่ยหนึ่งสามแปด ได้หนึ่งสามแปดนะคะมีเฉพาะงวดวันที่ยี่สิบสามนะคะที่เราคำนวณออกมาแล้วไม่ตรงเป็นศูนย์สองหก ผลออกเป็นศูนย์หกสอง วันที่ยี่สิบสี่นะคะสองห้าสามมันออกเป็นสองห้าสามนะ ก็ได้ตรงตามที่เราตั้งใจก็คือศูนย์แปดสี่อันนี้ตรงตามหลักเลยนะคะ จับแยกสองตัวเผื่อไว้นะคะได้เป็น ศูนย์แปด ศูนย์แปด ศูนย์สี่ กับตัวเลข แปดสี่ นะคะก็จะได้เป็นตัวเลขที่ จับแยกเน้นที่บนนะคะ สามชุด ไปกลับซะหน่อยหนึ่งก็เป็น แปดศูนย์ สี่ศูนย์ นะคะแล้วก็ สี่แปด เพราะว่าตัวเลขที่เราจับแยกออกมาเนี่ยเราไม่ได้ทำการปักหลักนะคะแต่ตัวที่ตรงที่สุดก็จะเป็นตัว แปดสี่ นะคะที่ตรงตามหลักมากที่สุดเลยนะก็ฝากไว้หนึ่งชุดนะคะสำหรับตัวเลขสามตัวท้ายหวยลาวนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ